เป็นลูกค้าหอแว่น Better Vision มาประมาณ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันดำเนินการด้านกฎหมายมันก็ต้องมีการอ่านหนังสือแล้วก็อ่านสำนวนเป็นจำนวนมากประกอบกับมีปัญหาหลายอย่างเลยในเรื่องของสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาเอียง สายตาสั้น แล้วก็สายตายาว ปกติผมก็จะเข้ามาให้ทางหอแว่น Better Vision เนี่ยช่วยวัดสายตาให้เป็นประจำเกือบทุกปีนะครับว่าเรามีค่าของสายตาเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหน นอกจากจะมีเครื่องมือที่มีความละเอียดในการวัด แล้วก็มีการวัดที่หลากหลายใกล้เคียงกับที่ผมเคยวัดที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นพัฒนาการของหอแว่น Better Vision โดยมีนักทัศนมาตรเป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการวัดสายตาโดยเฉพาะมีการประจำอยู่ที่หอแว่น การให้ข้อมูลเกี่ยวกับแว่น และก็การวัดสายตาพนักงานสามารถให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับผู้บริโภค พนักงานทุกคนผมสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นสาขาใดก็ตาม แต่ละคนจะเข้ามามีปัญหาเรื่องอะไรก็จะรีบดำเนินการให้โดยไม่ชักช้านะครับ